สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเขมภัทร เส็นขาว รหัส หกสามห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์แปด ค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวธัญพร ข้อค้ารหัส หกสามห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์สามสอง ค่ะ
วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเรื่องการวิเคราะห์ส่วนของเจ้าของข้อมูลบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนค่ะ ส่วนที่หนึ่งนะคะจะเป็นข้อมูลบริษัทค่ะ ชื่อบริษัทนะคะ บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนค่ะ ชื่อย่อหลักทรัพย์นะคะ ที โอ พี ค่ะ บริษัทจดทะเบียนเป็นบริษัทมหาชนจำกัดในปีพศสองห้าสี่เจ็ดค่ะ บริษัทประกอบธุรกิจโรงกลั่นน้ำมันที่มีกระบวนการผลิตที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพสูง เพื่อผลิตและจำหน่ายน้ำมันปิโตรเลียมสำเร็จรูปป้อนตลาดในประเทศเป็นส่วนใหญ่ค่ะ หนึ่งจุดสี่ นะคะ จะเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ สิบ ลำดับแรกของบริษัทค่ะ ส่วนที่สองนะคะจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับทุนจดทะเบียนและหุ้นของบริษัทค่ะ บริษัทมีทุนจดทะเบียนทั้งสิ้น สองพันสี่สิบล้านสองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม หุ้น มูลค่าที่ตราไว้หุ้นละ สิบ บาท รวมมูลค่าทุน สองหมื่นสี่ร้อยล้านสองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท ทุนที่ออกจำหน่ายและเรียกชำระเต็มมูลค่า หุ้นสามัญที่ออกและเรียกชำระแล้วจำนวน สองพันสี่สิบล้านสองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม หุ้น รวมมูลค่า สองหมื่นสี่ร้อยล้านสองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท การออกจำหน่ายหุ้นทุนในราคาเท่ามูลค่าสูงกว่าต่ำหรือต่ำกว่ามูลค่าเป็นจำนวน สองหมื่นสี่ร้อยจุดสองแปด ล้านบาท การบันทึกบัญชีนะคะ เดบิตด้วยเงินสด สองหมื่นสี่ร้อยล้านสองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบ เครดิตด้วยทุนหุ้นสามัญ สองหมื่นสี่ร้อยล้านสองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบ ค่ะ ส่วนของที่สามนะคะ จะเป็นข้อมูลทางบัญชีที่สำคัญของปี สองห้าหกสี่ ค่ะ สามจุดหนึ่ง นะคะ ข้อมูลผู้สอบบัญชีของบริษัท คือนายบุญเรืองเลิศวิเศษวิทย์ ผู้สอบบัญชีรับอนุญาตเลขที่ หกห้าห้าสอง สำนักงานสอบบัญชี บริษัท Pricewaterhousecoopers เอ วี เอ จำกัด ประวัติการศึกษา ปริญญาตรี สาขาพาณิชยศาสตร์และการบัญชี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ สามจุดสอง ข้อมูลสินทรัพย์รวมของบริษัท สินทรัพย์หมุนเวียน หนึ่งแสนหนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปดล้านแปดแสนเก้าหมื่นสามพันห้า บาทค่ะ สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนเท่ากับ สองแสนหกหมื่นเก้าร้อยห้าล้านสองแสนสองหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด บาท รวมสินทรัพย์เท่ากับ สามแสนหกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบสอง บาทค่ะ สามจุดสาม จะเป็นข้อมูลหนี้สินรวมของบริษัท หนี้สินหมุนเวียนเท่ากับ สามหมื่นแปดพั พันสี่ร้อยเจ็ดสิบหกล้านหนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทค่ะ หนี้สินไม่หมุนเวียนเท่ากับ สองแสนห้าร้อยเจ็ดสิบสามล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาท รวมหนี้สินเท่ากับ สอง แสนสามหมื่น เก้าพันห้าสิบล้านสามหมื่นเก้าพันสามร้อยสาม บาทค่ะ สามจุดสี่ ข้อมูลส่วนของผู้ถือหุ้นของบริษัท รวมส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ เท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันเก้าสิบสี่ล้านแปดหมื่นหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท รวมหนี้สินและส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ เท่ากับ สามแสนหกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบสอง บาทค่ะ
มาในส่วนที่ สี่ กำไรสะสมนะคะ กำไรสะสมของบริษัทที่จัดสรรแล้วและกำไรของบริษัทที่ยังไม่ได้จัดสรรนะคะ จัดสรรแล้วประกอบด้วยสำรองตามกฎหมาย ซึ่งมีไม่ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนจดทะเบียน และสำรองอื่นของบริษัทที่กำหนดไว้ สองร้อยสี่สิบสี่ล้านห้าแสนบาท ยังไม่ได้จัดสรรคือกำไรสะสมเมื่อสิ้นรอบระยะรายงานที่คงเหลือจากการจัดสรรแล้วเท่ากับ หนึ่งแสนสามพันห้าร้อยสี่สิบสี่ล้านสองแสนสองพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท สี่จุดสอง การตั้งทุนสำรองตามกฎหมาย บริษัทตั้งทุนสำรองตามกฎหมาย สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนจดทะเบียน การตั้งทุนสำรองตามกฎหมายของบริษัทมหาชน บริษัทจะต้องตั้งสำรองอย่างน้อย ห้าเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิประจำปีหลังจากหัก ขาดทุนสะสม จนกว่าจะมีสำรอง สิบเปอร์เซ็นต์ กองทุนจดทะเบียน ซึ่งรายการปีปัจจุบันมีสำรองตามกฎหมาย สองพันสี่สิบล้านสองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม บาท โดยการเดบิตบัญชีคือ เดบิตกำไรสะสม เครดิตสำรองตามกฎหมาย ด้วยจำนวน สองพันสี่สิบล้านสองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม บาท มาในส่วนที่ ห้า เงินปันผลค่ะ การจ่ายเงินปันผลของบริษัท คณะกรรมการบริษัทมีนโยบายจ่ายเงินปันผลไม่ต่ำกว่าร้อยละ ยี่สิบห้า ของกำไรสุทธิของงบการเงินรวมภายหลังจากหักทุนสำรองต่างๆทุกประเภทที่ได้กำหนดไว้ในข้อบังคับของบริษัท ตามกฎหมาย ระบุแนวปฏิบัติในการบันทึกบัญชี การบันทึกบัญชีนะคะ ณ วันจ่ายเงินปันผล วันที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดบิตกำไรสะสม และเครดิตเงินปันผลจ่ายด้วยเงิน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ล้าน ณ วันจ่ายเงินปันผล วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดบิตกำไรสะสมและเครดิตเงินปันผลค้างจ่าย หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ ล้าน เมื่อถึงกำหนดจ่ายเงินปันผลและล้างบัญชีเงินปันผลค้างจ่ายออกโดย เดบิตเงินปันผลค้างจ่ายและเครดิตรูปแบบการจ่ายที่บริษัทกำหนด ส่วนที่ หก กำไรต่อหุ้น รายได้จากการขายของบริษัทเท่ากับ สามแสนสี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ล้านสี่แสนหกหมื่นแปดร้อยเจ็ด บาทค่ะ ต่อมานะคะ หกจุดสอง กำไรสุทธิของบริษัทเท่ากับ หนึ่งหมื่นสามพันสามล้านแปดหมื่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด บาท หกจุดสาม กำไรต่อหุ้นของบริษัท เท่ากับ หกจุดหนึ่งเจ็ด บาทต่อหุ้น หกจุดสี่ ระบุแนวปฏิบัติในการคำนวณกำไรต่อหุ้นขั้นพื้นฐาน กำไรต่อหุ้นขั้นพื้นฐานเท่ากับกำไรสุทธิของหุ้นสามัญหารด้วยจำนวนหุ้นสามัญถัวเฉลี่ยที่อยู่ใน มือคนภายนอก เท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปดล้านสองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด บาท หารด้วย สองพันสี่สิบล้านสองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม บาท จะเท่ากับ หกจุดหนึ่งเจ็ด ค่ะ
สำหรับวันนี้กลุ่มพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ ขอบคุณค่ะ